เลิกงามยามดีตีแม่งเข้ากอหญ้าไปเลย
มาตุ้มเลย
อะไรวะ โอ้โห เฮีย ชะโดมันไล่ลูกปลาใช่ป่ะ
ใช่ ดึงไว้ทำไม
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก ดูเหมือนไอ้ป๊อกอ่ะใช่ป่ะ แม่งวิ่งหนีไปแล้ว มันวิ่งหนีไปแล้ว
ช่อนข้างในไซส์ใหญ่นะมันจะช่อนก็มันเลย
นะ จัดไป กี่เมตรอะน้ำ
ประมาณ2 เมตร
ไม่ถ่อหายไปเลย
2 เมตรได้อยู่ มันมีสว่าง
รอยใครมาเจาะช่องไว้นะ
ขวา ฝั่งขวา
โอ้ยแม่งน้ำตัวใหญ่เลย
ทำได้ไหมดูไหม ดีนะ
ไม้หายเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม้เปียกน้ำนะ เราทำได้เนี่ย ทำ นี่แหละตรงนี้แหละปัญหาเนี่ย เห็นไหมขวามา
จะจกจอก
สวยเหลือเกิน
มันขึ้นมาบุ๋ยก่อนนะทีแรก
เห็นละ
แล้วมันเพิ่งมากัดที ดูดทีหลังเนี่ย
แล้วมันมาไล่ ออกมาหายใจพอดีป่ะ
มันบุ๋ย
ยังครับผมฟังกันช่องมันเปิดไหม
วบ ฮะ
ต้องหน้าเปิดไหม
ช่องไหน เปิด
เนี่ยมันดันออกผมเนี่ย
โอ้ยใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ดันเหรอ
ดันดันดันถอยหลังถอยหลัง ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห
นั่นไงผมบอกแล้วไงนะป้อม ยืนเลยยืนเลย ดันเอาก่อนดันเอาก่อน ดันเรือกันดันเรือกันดันเรือกันดันเรือดันเรือดันเรือกัน ดันเรือก่อน ดันเรือก่อน เย้
ไบซันเอ็ก
ดันเรือก่อนเล่นมันก่อนเล่นมันก่อน
ไบซันเอ็กครับ
เป็นไง <laughs> เล่นมันก่อนเล่นมันก่อนเล่นมันก่อน เล่นไปก่อนใจเย็น สวยไหมปลาสวยไหม
สวยอยู่ ไบซันเอ็ก เบสครับ S โอเค
ขึ้นได้ไหมครับ
โอเคสบายมาก
ค่อยๆค่อยๆก้าวค่อยๆค่อยๆก้าวมา ต้องค่อยๆก้าวมา
ตัวนี้ปล่อยไม่ได้แล้วทะลุตาเลย
ค่อยๆก้าวมา ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ได้
ทะลุตาเลยครีมมีป่ะครีมมีป่ะ
ไปเลย ฮะ
ครีมมีป่ะ
ซุปเปอร์
ครีมมีป่ะ มีป่ะผมมีเอาผมไหม
มีไหม
มี
เดี๋ยวเอาปลาขึ้น